สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย ทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 เป็นเกมนัดที่ 17 ของฤดูกาล ในเกมคู่แรกของค่ำคืนวันวาเลนไทน์คิกออฟเวลา 18 นาฬิกาเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงของตาราง เปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง เกมนี้ครึ่งแรกถึงแม้จะไม่มีประตูเกิดขึ้น แต่ถือว่าเป็นเกมที่เดือดใช้ได้ เริ่มมาเพียงแค่ 15 นาที อาราอิเรียวเฮ กองกลางของสุโขทัยยกเท้าสูง แถมเปิดปุ่มเข้าใส่เกียเมปิสโคลีกองหน้าของบุรีรัมย์ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองก่อนในจังหวะแรกก่อนที่จะถูก VR ทักท้วงมา บอกให้ผู้ตัดสินไปดูจอที่ข้างสนาม ก่อนที่จะเปลี่ยนคำตัดสินยกเลิกใบเหลืองและแจกใบแดงให้กับอาราอิออกจากสนามไป ทีมเยือนค้างคาวไฟเหลือผู้เล่น 10 คน แต่แล้วในช่วงท้ายครึ่งแรก นาทีที่ 45 ลูคัสคริสปิม ของบุรีรัมย์พิงบอลเล่นแล้วสะบัดศอกใส่เข้าหาทางด้านของใบหน้าของเอกสิทธิ์ฉาวบุตรของสุโขทัย VR ให้ผู้ตัดสินไปดูจอพร้อมกับแจกใบแดงให้กับคริสปิมไป ทั้งสองทีมเหลือตัวผู้เล่น 10 คนเท่ากัน จนมาในช่วงครึ่งเวลาหลัง นาทีที่ 47 เทียทอบุญมาทันเปิดบอลจากทางฝั่งซ้ายเกียเมปิสโคลีชาร์จจังหวะแรกไปติดเซฟกิติพันธ์ก่อนที่จะเด้งไปชนเสา สุดท้ายเจ้าตัวของปิสโคลีจะซ้ำเข้าไปไม่เหลือส่งเจ้าบ้านขึ้นนำต่อมาในนาทีที่ 78 ก็ร่างเข้าสิทธิ์ยิงไกลไปติดเซฟกิติพันธ์ก่อนที่นฤบดินทร์เวทโนดม วิ่งเข้ามาซ้ำไม่เหลือ ให้เจ้าบ้านหนีห่างไปเป็น 2-0 ต่อมาในนาทีที่ 80 เกียเมปิสโคลีจ่ายบอลนิ่มๆให้กับรัตนกรใหม่คามิแปส่วนตัวกิติพันธ์เข้าไป บุรีรัมย์หนีห่างเป็น 3-0 ต่อมาในนาทีที่ 89 เสกสรรราตีเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนปาดเข้ากลางมาให้กับเกียเมปิสโคลี tap in เข้าไปไม่เหลือ เป็นประตูปิดท้ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไปแบบสวยหรูด้วยสกอร์ 4-0 เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กัน เจ้าบ้านบุรีรัมย์เหนือกว่าอย่างชัดเจนแทบทุกด้าน ไล่ไปตั้งแต่เปอร์เซ็นต์กลางของบอลบุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าที่ 64-36% แต่โอกาสยิงบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่าถึง 7 เท่าตัวที่ 21 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 11 ครั้ง ส่วนสุโขทัยนั้นมีโอกาสยิงเพียงแค่ 3 ครั้ง ยิงตรงกรอบไป 2 ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้บุรีรัมย์มีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ 9-1 ครั้ง การฟาวล์เป็นสุโขทัยที่ฟาวล์มากกว่าที่ 13-9 ครั้ง ใบเหลือสุโขทัยโดนมากกว่าที่ 1-0 ใบ และทั้ง2ทีมโดยใบแดงไปทีละ 1 ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นบุรีรัมย์ที่ทำได้เหนือกว่าที่ 629-357 ครั้ง มากันที่คู่ที่ 2 ของวันคิกออฟเวลา 18:30 น.ไปเกมระหว่าง ChonburiFC ทีมอันดับที่ 15 ของตาราง เปิดบ้านพบกับโปลิศเทโร FC ทีมอันดับที่ 12 ของตาราง เกมนี้มีประตูกันค่อนข้างเร็ว เพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้น อามาดูออตตาล่าเปิดบอลจากฝั่งซ้ายให้กับวิลเลียมลีล่าก่อนที่จะแปะคืนมาให้กับเลออนเจมส์ยิงเข้าไปแบบไม่เหลือส่งฉลามชลขึ้นนำต่อมาในนาทีที่ 28 ความเมคคาริคารีหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงไม่เหลือแต่น่าเสียดายที่ลูกนี้มีธงล้ำหน้าไปก่อนทำให้โปลิศเทโรทีมเยือนนั้นช่วยได้ประตูตีเสมอ ต่อมาในนาทีที่ 29 อามาดูออตตาล่ายิงไปติดเซฟยศพลเทียงดาก่อนที่จะเป็นวิลเลียมลีล่าตามซ้ำเข้าไปไม่เหลือแต่น่าเสียดายที่ลูกนี้จังหวะของอามาดูยืนเหลือล้ำหน้าไปก่อนช่วยได้ประตูทิ้งห่างออกไปสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านจนมาถึงในช่วงครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 46 มูริโล อลิเวล่าเฟตัสหลุดมาทางด้านขวาก่อนปาดเข้ามาข้างในและเป็นเอกชัยสำเรแบ็คขวาของโปลิศเทโรสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองส่งฉลามชลหนีห่างไปเป็น2-0 หลังจากนั้นเพียงแค่ 3 นาทีชนรงค์พรหมศรีแก้วแทงบอลทะลุช่องให้กับวิลเลียมลีล่าหลุดเข้าไปยิงติดเซฟยศพลก่อนที่บอลจะแรงพอกลิ้งเข้าประตูไปฉลามชลหนีห่างเป็น3-0 ต่อมาในทีที่ 79 ฉัตรมงคลเรือธนาโรจน์เติมมาทางฝั่งซ้ายก่อนยิงไปชนเสาก่อนที่บอลเจ้ากรรมจะกระดอนมาหาวิลเลียมลีล่าซ้ำเข้าไปไม่เหลือส่งฉลามชล ChonburiFC หนีห่างไปเป็น4-0 แต่ในช่วงทดเจ็บมังกรโล่เงินไม่ยอมง่ายๆนาทีที่ 90+2 สรวิทย์พานทองเปิดลูกเตะมุมและเป็นภาคินหาราพีโหม่งเข้าไปไม่เหลือเทโรตีไข่แตกไล่มาเป็น4-1 ก่อนที่นาทีที่ 90+4 เอกชัยสำเร่จ่ายบอลให้กับสงครามสมุทรน้ำพึ่งแต่บอลหลอกหนึ่งจังหวะก่อนปั่นด้วยซ้ายเข้าไปส่งโปลิศเทโรไล่ขึ้นมาแต่น่าเสียดายที่เวลามันเหลือน้อยเกินไปเลยไล่มาไม่ทันจบเกม ChonburiFC เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร FC ไปได้ด้วยสกอร์4-2 เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทางฝ่ายของทีมเยือนเทโรที่ทำได้ดีกว่าที่ 53-47% แต่โอกาสยิงเป็น ChonburiFC เจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าที่ 15 ครั้งยิงตัวกรอบ 7 ครั้งส่วนเทโรนั้นยิงไป 14 ครั้งยิงตัวกรอบ 7 ครั้งส่วนเตะมุมในเกมนี้ชลบุรีได้โอกาสมากกว่าที่ 7-6 ครั้งการฟาวล์เป็นเทโรที่ฟาวล์มากกว่าที่ 14-8 ครั้งและเทโรโดนใบเหลืองมากกว่าที่ 4-1 ใบส่วนการผ่านบอลเป็นเทโรที่ทำได้เหนือกว่าเล็กน้อยที่ 378-339 ครั้ง มากันที่คู่ที่ 3 ของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาเป็นเกมในศึกไทยลีกคลาสสิกดาร์บี้แมตช์ระหว่างการท่าเรือ FC ทีมอันดับที่ 3 ของตารางเปิดบ้านพบกับ muangthongunited ทีมอันดับที่ 13 ของตารางเกมนี้เป็นแมตช์แรกในรอบ 8 ปีที่แฟนทีมเยือนสามารถเข้าชมเกมในเกมคู่นี้ได้ในสนามหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายหลังเกมโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2016 เกมนี้ก็จะมีประตูเกิดขึ้นต้องรอถึงในนาทีที่ 27 ที่สตองโดเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับวิลเลียมพ็อปโหม่งไปติดเซฟสมพรยศก่อนที่จะซ้ำเข้าไปไม่เหลือส่งกิเลนผยองออกนำไปก่อน ต่อมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรก เฉลิมศักดิ์อาขี ดึงเสื้อวิลเลียมป๊อปล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไปดูจอ VR ข้างสนามพร้อมกับเป่าให้เป็นจุดโทษของเมืองทองไป และเป็นทางด้านของวิลเลียมป๊อปที่ลุกขึ้นมาสังหารไม่พลาด ส่งกิเลนผยองออกนำห่าง2-0ก่อนจบครึ่งเวลาแรก ต่อมาในช่วงครึ่งเวลาหลังโค้ชอ้นแก้เกมด้วยการส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาแทนโนบุรุชิมุระในนาทีที่ 54 และกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้โดยทันทีในนาทีที่ 62 บาลอสทาเดลี่หลุดมาทางด้านซ้ายก่อนเปิดบอลให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายมงโล่งๆเข้าไปไม่เหลือส่งสิงห์เจ้าท่าตีกระแตกขึ้นมา ต่อมาในนาทีที่ 73 ปกรณ์เปรมพักคืนเกมทางฝั่งขวาไหลบอลให้กับบาลอสทาเดลี่เปิดบอลให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายคนเดิมมงโล่งๆเข้าไปส่งสิงห์เจ้าท่าไล่ตาตีเสมอได้สำเร็จต่อมาหลังจากนั้นเพียงแค่ 4 นาที สุพนันบุรีรัตน์ขึ้นบอลทางฝั่งขวาแทงทะลุให้กับฟราปูโตสขึ้นไปสุดเส้นก่อนหักกลับเข้าในมาให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายคนเดิม tap in เข้าไปง่ายๆ กลายเป็นแฮตทริกแรกในชีวิตของเจ้าต้นในศึกรีโวไทยลีกโดยทันทีพร้อมกับเอาลูกบอลกลับบ้านไปนอนกอดเล่นในค่ำคืนวันวาเลนไทน์ต่อมาในทีที่ 85 เมืองทองโยนบอลยาวมาให้กับประเมศอาจวิไลพักบอลมาให้กับโกตาโร่โอโมริยิงไกลลูกนี้เช็ดคานเข้าไปแบบสุดสวยส่งให้กิเลนผยองตาตีเสมอได้สำเร็จ3-3 หลังจากนั้นในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90+4 อัศนาวีมังกัวรัมเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนเปิดให้กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแต่บอลต่อให้กับรอสตาเดลี่ซับบอลด้วยซ้ายเข้าประตูไปส่งการท่าเรือ SC เปิดบ้านเอาชนะ muangthongunited ในเกมดาร์บี้แมตช์สุดเดือดนี้ไปด้วยสกอร์4-3 ไปแบบสุดมัน เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กันเป็นเกมที่การท่าเรือ FC เจ้าบ้านนั้นทำได้ดีกว่าแทบทุกด้านไล่ไปตั้งแต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เจ้าบ้านทำได้ดีกว่าที่ 57-43% โอกาสยิงก็เป็นสิงห์เจ้าท่าที่สร้างโอกาสยิงได้ถึง 19 ครั้งยิงตัวกรอบ 9 ครั้งส่วนกิเลนผยองนั้นสร้างโอกาสได้ 11 ครั้งยิงตัวกรอบไป 7 ครั้งลูกเตะมุมท่าเรือได้มากกว่าที่ 4-3 ครั้งการฟาวล์ในเกมนี้เป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่ทำฟาวล์เยอะกว่าที่ 14-10 ครั้งใบเหลืองเมืองทองโดนเยอะกว่าที่ 3-2 ใบส่วนการผ่านบอลเป็นเจ้าบ้านการท่าเรือที่ผ่านบอลเยอะกว่าที่ 468-352 ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนกันจ่าฝูงเป็นทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ดมี 37 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 36 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มี 35 คะแนน อันดับที่ 4 เป็น BGPathumUnited มี 30 คะแนน อันดับที่ 5 กลายมาเป็นราชบุรี FC มี 22 คะแนน เท่ากับเชียงรายยูไนเต็ด แต่ลูกได้เสียทางด้านของราชบุรีดีกว่า มาที่โซนท้ายตาราง ChonburiFC ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 มี 17 คะแนน เท่ากับตราด FC ที่อยู่อันดับที่ 15 แต่ลูกได้เสีย ChonburiFC ดีกว่า และพีทีประจวบ FC ยังคงอยู่อันดับที่สุดท้ายของตารางมี 12 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก1อันดับที่ 1 เป็นทางด้านของวูกึนยองจากพีทีประจวบ FC และธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC ที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ทำไป 11 ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยวิลเลียมโมต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดไฮเมเดสโซเลสจากการท่าเรือ FC และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป 10 ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC เอนจิว่ามาตินจากราชบุรี FC และวิลเลียมลีลาจากชลบุรี FC ที่ทำไป 9 ประตูเท่ากันมาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก1อันดับที่ 1 เป็นสเวนลองกิวจากขอนแก่นยูไนเต็ดและบาลอสทาเดลี่จากการท่าเรือ FC ที่ทำไป 8 แอสซิสต์ตามมาด้วยมามุดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์และตามมาด้วยทางด้านของสารัชอยู่เย็นจากบีจีปทุมยูไนเต็ดเวเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดจอมบัตโจและเนลสันโบนิยาจากสุโขทัย FC ที่ทำไปคนละ 5 แอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 เป็นศิวลักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 10 คลีนชีตอันดับที่ 2 ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 8 คลีนชีตและตามมาด้วยอันดับที่ 3 สรนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป 5 คลีนชีต เรามาที่ผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลถ้วยอย่างทางด้านของรายการ BGC เมืองไทยประกันภัยครับที่เดินทางมาถึงในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 คู่แรกแม่โจ้ยูไนเต็ดแพ้ลพบุรี FC 3-4 รวมผล 2 นัดเป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม 6-5 ส่วนผลอีกคู่หนึ่งเป็นพัทลุง FC เปิดบ้านเอาชนะอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามไปได้ 1-0 รวมผล 2 นัดเป็นพัทลุง FC เข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม 2-0 สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอล BGC เมืองไทยประกันภัยคัพนั้น ระหว่างแม่โจ้ยูไนเต็ดกับพัทลุง FC จะแข่งขันในวันที่ 3 มีนาคมที่สนาม BG Stadium และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 199 บาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ